มาติดตามพร้อมๆกันนะคะสำหรับข่าวบันเทิงของเกาหลีนั่นเองนะคะใน True Inside ค่ะ
ข่าวแรกนะคะที่บอกไปก่อนเบรกเลยค่ะกับเรื่องราวของอีริกนัมนั่นเองเป็นนักร้องสุดฮอตนะคะล่าสุดตั๋วคอนเสิร์ตของเขาโซเอาภายใน2นาทีเลยละค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มที่ฮอตแบบหยุดไม่อยู่มากที่สุดอีกคนหนึ่งของวงการในเวลานี้เลยทีเดียวนะคะสำหรับอีริกนัมค่ะที่กำลังมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองในเร็วๆนี้ซึ่งความฮอตแบบฉุดไม่อยู่ของอีริกนัมนั้นนะคะวัดได้จากการขายตั๋วคอนเสิร์ตที่โซเอาแบบไม่เหลือแม้แต่ใบเดียวหลังจากที่เปิดขายไปเพียงแค่3นาทีเท่านั้นค่ะ โซโล่คอนเสิร์ตของอีริกนัมนะคะที่มีชื่อว่า Heart Fluttering Confession ค่ะจัดขึ้นที่ Samsung University นะคะแคมปัสย่อยของ Ewha University ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยหญิงล้วนที่ใหญ่ที่สุดในโลกในระหว่างวันที่ 20 และ 21 มิถุนายนนี้ค่ะ โดยทาง B2M Entertainment นะคะต้นสังกัดของอีริกนัมก็เปิดเผยรายละเอียดว่าหลังจากที่เปิดให้ซื้อตั๋วคอนเสิร์ตแบบออนไลน์ในวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาค่ะตั๋วคอนเสิร์ตทั้ง2รอบของนักร้องหนุ่มชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีวัย 26 ปีขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาแค่ 3 นาทีเท่านั้นนะคะซึ่งตัวอีริกนัมเองก็ไม่เคยคาดคิดว่ากระแสความฮอตของตัวเองเนี่ยจะแรงขนาดนี้ค่ะซึ่งตัวเขาเองก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงทุกคนด้วยที่ให้การต้อนรับคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาอย่างอบอุ่นโดยอีริกนัมจะเต็มที่กับโชว์แบบสุดตัวและไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
그렇게 부러움을 샀었는지 알 것만 같아.
เราคงจะมีภาพในการมาฝากกันด้วยไงก็รอติดตามนะคะ